สวัสดีครับวันนี้พวกเราDrivearoundนะครับผมอยู่กับรถรุ่น
Volvo XC40 Recharge Pure Electric ครับ
บอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าล้วนที่หลายๆคนเนี่ยจองแล้วแต่ก็ยังไม่ได้
ใช่
หรือว่าอาจจะแบบรอนานนิดนึง
กระแสดีมาก
นะครับเรียกว่าทุกรุ่นกระแสดีมาก เป็นคลาสเดียวกับพวก เอ็กซ์ วัน จี แอล เอ หรือว่าจะเป็น Audi คิว สอง เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะครับว่า detail มันมีอะไรบ้าง โลโก้ Volvo ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีกล้องรอบคันแน่นอนครับกระจังหน้า
กล้อง
แบบนี้เนี่ยไม่ต้องเปิดรับลมแล้วตามสไตล์รถไฟฟ้าล้วนก็คือปิดไปเลย
อืม
แต่ก็ยังมีช่องแบบสำหรับพวกแอร์อย่างนี้อยู่นิดนึง เป็นไงท็อปไฟหน้า
มันจะเป็นดีไซน์ของ Volvo และที่จะเป็นค้อนทออย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าโอ้ลงตัวมากๆเลย ด้านหน้าเนี่ย อันนี้คือจุดที่หล่อที่สุดของรถแล้ว
อ่าแล้วก็อีกอย่างนะคือไฟหน้าเขาเป็นตัว แอล อี ดี ก็คือ Full แอล อี ดี เนี่ยแต่ก็เป็นทั้ง
อืม
Adaptive แล้วก็เป็นอ่า High Beam Assist แล้วก็ถัดมาก็จะมีเรื่องของไฟตัดหมอก แต่ไฟตัดหมอกเนี่ยเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยว มันจะติดให้เราด้วยนะ ก็ถัดมาก็แน่นอนครับเซ็นเซอร์รอบคัน
อ่า เซ็นเซอร์ครับ ด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุด
แน่นอนครับน้ำปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เปิดมามีอะไร
แน่นอนกว่ารถก็คือไม่มีเครื่องยนต์นั่นเอง
ไม่มีเครื่องยนต์ ตรงนี้ก็เก็บของได้นิดหน่อย ประมาณ
สามสิบ ลิตร
เออประมาณสามสิบนิดหน่อย แล้วก็เปิดมาก็จะมีเรื่องของชุดปะลมยางอะไรต่างๆ
อ่า
นานา
Volvo มีหล่อกว่านี้อีกแค่รุ่นเดียว
รุ่นไหนครับ
ซี สี่สิบ คือ XC40 ไฟฟ้าที่เหมือนกับเป็นตัวคูเป้อะ
ท้ายลาดเมื่อกี้ขับมาเห็นอยู่คันหนึ่ง
ใช่ ตาตาเขาจะปาดขึ้นอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ปาดมาอย่างนี้ อ่า อันนี้อันนี้หล่อกว่า
โอเค
อ่า ก็มาถึงด้านข้างแล้วนะครับ
เริ่มอย่างแรกเลยเรื่องของล้อแม็กล้อแม็กคันนี้เนี่ยขอบสิบเก้ายางสอง
อ่า อ่า
สาม ห้า ห้าสิบด้านหลังเท่าไหร่
เท่ากัน
เปลี่ยนยางง่ายไม่ต้องไปหาเปลี่ยนต่างไซส์แล้วก็ตัวล้อแบบมาได้โอเคนะสวยเลย
ตัวแม็กเขาก็พยายามจะปีกกว้างๆ เพื่อแบบไอ้เรื่อง turbulence น่ะ เรื่อง aerodynamic อืม
อ่า aerodynamic ต่างๆนานาแล้วก็ตัวน็อตเนี่ยมันจะมีการครอบมาเป็นพลาสติกครอบเข้าไปอ่า
ไม่ได้เห็นเปลือยๆนะ
ไม่ได้เห็นไปเปื่อยกลมกลืนกับตัวล้อรถไงแต่สมมติถ้าเป็นรถในแบรนด์อื่นๆเนี้ยก็จะไม่ได้มีครอบแล้วก็ถัดมาเรื่องของสเกิร์ตด้านใต้สีดำตัดกับสีขาวตัวรถจริงๆมันก็น่าจะมีข้อดีอยู่นะมันน่าจะกันพวกเศษหินเศษแบบยางมะตอยอย่างรถรถกูเองเนี้ยก็โดนพวกยางมะตอยอะไรเงี้ยหูขัดออกยากมากแต่ถ้าเป็นพลาสติกเนี้ยมันน่าจะขัดออกง่ายกว่า
อืมอืมอืม อ่าใช่ แต่มันก็ไม่โดน body รถ ไม่โดนสี ไม่โดนสีตัวรถก็นะสบายละ
ใช่ใช่ เมื่อจับประตูล็อกรถปลดล็อกล็อกผ่านกุญแจได้หรือเอานิ้วจิ้มไปตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่ากรอบสี่เหลี่ยมจางๆแนวนอนอยู่เราก็ทำการล็อกเข้าไปจิ้มมาหนึ่งที่
อ่า
ล็อกแล้วถ้าจะปลดล็อกง่ายๆครับแค่เดินพกกุญแจมานะสอดมือ
อ่า
คนถามว่าเอ้ยถ้าเราขับรถอยู่แล้วมีคนมาแตะได้ไหมไม่ได้เพราะเขาไม่มีกุญแจกุญแจอยู่ในรถคนเดินมาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันจะ detect แค่กุญแจข้างนอกแต่อันนี้ทำได้สี่บานเลย
อ่า
สี่บานเลยบอกว่า
ซึ่งอันนี้ดีนะ อันนี้ดี
ใช่ Volvo แน่นอนนะครับ โลโก้เบลเลอร์เลย Volvo แล้วก็ XC40 ข้างหลังเขียนอะไร
Recharge Twin
ก็คือมีมอเตอร์สองตัวหน้าถัง ไฟท้ายบอกเลยว่าดูดิ ตัว L สวยใหญ่คือขับตอนกลางคืนตามท้ายคือแบบเห็นชัดมากว่าแบบเฮ้ยไฟท้ายมันสง่ามาเลยมันสวยมาเลย
อืม เด่นนะเด่น
ใช่ใช่และแน่นอนครับรถไฟฟ้าล้วนจะไม่มีท่อไอเสีย มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟอ่าไฟเบรกดวงที่สามคือด้านหลังเนี่ยถ้ามองไกลๆนะ
ไฟเบรกตรงที่สาม
มันก็ยังมีกลิ่นอายของ Volvo ในรุ่นแบบรุ่นที่แล้วอยู่แต่มันดูทันสมัยขึ้นมันดูแบบสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับกล้องอยู่ไหนหาไม่เจอโอ้โหท็อปกล้องอยู่นี่
อ่าโอ้ยแอบนะเนี่ย
คือกล้องมันแอบอยู่ด้านใต้ซึ่งอันนี้มันมีข้อเสียนิดนึงนะรู้ป่ะคือเวลาขับแล้วฝุ่นมันเคลอะ
มันโดนก่อนเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเตี้ย
มันจะโดนยัง ใช่ในบางหลายๆรุ่นกล้องมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยเออกล้องมันก็จะไม่ค่อยเคลอะเท่าไหร่อันนี้มันจะเคลอะมากเลยลองดูเตะนะเตะหนึ่งรอบเอ้ยได้
อ่ะได้เลย
เออแต่เปิดแต่ปิดได้หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้กดไปปุ๊บมันก็จะเปิดมาให้เราอ่ะด้านหลังมีอะไรมั่ง
เออ อ่าสายชาร์จฉุกเฉินอืม
สายชาร์จหนึ่งอันนี้อ่ะด้านท้ายก็เป็นไงเก็บของได้เป็นไงท็อป
อ่า เอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะประมาณนึงเหมือนกับด้านล่างอ่ะมันโดนปิดอ่ะไอการที่มันสูงเท่ากันเนี่ยรู้สึกว่าเปิดมามันเก็บของได้ไม่เยอะขนาดนั้นอ่ะมันก็คงจะต้องติดตัวแบตเตอรี่ติดอะไรอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่มันมีทั้งแบตเตอรี่มีทั้งหลายๆอย่างอยู่
ต้องต้องบอกว่าไม่ใช่รถที่เน้นความจุขนาดนั้นรู้สึกว่าเบาะมันไม่ค่อย support ขาเลยอะนั่งนานๆน่าจะไม่ไหว
เมื่อยแน่นอนแล้วก็เบาะมันก็ชันคือเบาะมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแต่เบาะมันอย่างเงี้ยแล้วแบบขับนั่งไปนานๆมันก็แบบเฮ้ยมันอึดอัดอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเมื่อยหลังตัวเครื่องการดีไซน์เบาะก็โอเคแหละมันมีการโอบรับนิดนึงนี่ก็เปิดได้อ่าเปิดมาปุ๊บอ่ะวางแก้วน้ำมีล็อกสองอัน
ไม่ เอออ่า แต่ถ้าวางแก้วแล้วก็วางแขนไม่ได้นะ
วางไม่ได้วางไม่ได้เลยต้องวางต้องอยู่อย่างงี้ต้องอยู่อย่างงี้เป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย
ต้องเลือกต้องเลือก นี่ อ่า ตอนนั่งเนี่ยทัศนวิสัยเป็นไงบ้าง
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถ้านั่งก็โอเคมองไปข้างนอกได้แต่ถ้าแบบเป็นไซส์เล็กลงมานิดนึงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเวียนหัวนิดนึงเพราะมันกระจกมันเล็กช่องเสียบสายชาร์จ
อ่าไทซี สองรู
Type C สองรูก็ยังโอเคก็ยังเป็น Type C มาสองรูให้เราอ่ะพูดถึงเรื่องนั่งนั่งสองคนเนี่ยมันนั่งโอเคมันนั่งดีเลยแต่สมมติถ้านั่งสามคนเบียดเบียดอาจจะลองดูนะสิงกันละ
อ่า อ่า น่าจะไม่ work แหละ
น่าจะไม่ work ปลดล็อกประตูตรงนี้สวยนะ
<laughs> สวยมากสวยมาก
สวยปะ มันงัดแล้วมันปุ๊บได้เลย
ใช่ใช่
บางรุ่นต้องสอดแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้แต่นี้แบบงัดแล้วดึงได้เลยแต่ไอตรง detail ของช่องตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
ตรงเนี้ยซ้ายขวามันไม่เหมือนด้านหน้าด้านหน้ามันดูแบบเป็นเกล็ดๆดูแบบ
อ่า
สวยงามกว่า
มีพรีเมียมหน่อยแต่ด้านหลังอ่ะจะเป็นพลาสติกเจาะรู
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องตรงนี้
อ่า
ที่เก็บเป็นเป็น ยางยืดอะเก็บของอะเป็นผ้ายืดเก็บของใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
สมมุติถ้าเราเก็บของไว้นานๆอะสมมติมีแบบอ่ะใส่แก้วแล้วกันใส่แก้วไว้อย่างเงี้ยนานๆอะหนังสือยัดอะไรก็ได้เป็นเดือนอะมันจะย้วย
อืมอืม
ไอ้นี่มันเป็นอย่างงี้เลยแบบย้วยมาอย่างเงี้ย
เป็นยางยืดแหละเป็นยางยืด
มันเป็นยางยืดอะซึ่งโอเคมันดูดีนะแต่เก็บนานๆไม่ได้ก็เป็นข้อควรระวังสำหรับที่ใครแบบ
อืม
เก็บของนานๆแล้วไม่ได้เอาออก
ที่นั่งด้านหลังคนขับใช่ไหมมองไปด้านใต้ที่นั่งคนขับเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบสายไฟนี่คือแบบเพียบอะแค่คิดว่ามันน่าจะปิดให้มันเก็บงานให้มันเรียบร้อยมิดชิดกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่า
เพราะว่ารถทั้งคันมันทำมาแบบละเอียดเรียบร้อยแบบ detail อะไรมันเก็บหมดเลยแต่มีตรงนี้ที่จู่ๆก็แบบ
อืม โผล่ไปเลย
เออใช่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันดูไม่ใช่นิดนึง
headroom ก็เหลือเยอะเพราะว่า headroom เนี่ยด้วยที่หลังคาเขาเป็น panoramic ไม่ต้องมีตรงเนี้ยมากันมันทำให้ดูโปร่งขึ้น
ใช่ ยิ่งโปร่งขึ้น
ใช่มันก็เลยดูโปร่งขึ้นแต่โคตรร้อนเลย
เนี่ยนะแดดกันชัดๆเลย
เออ ถ้าใครอยากให้มัน soft ลงก็ติดฟิล์มหน่อย
ฟิล์มหนาๆเลยนะ
กบแสงทิ้งไปใครชอบแบบอยากดูวิวอะไรเงี้ยก็โอเคไม่ต้องติดก็ได้
เอาจริงๆรู้สึกว่าความพรีเมียมมันอยู่ทุกที่เลย
อืม
พรีเมียมแบบมินิมอลนะปุ่มเปิ่มต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ดีไซน์ของประตูจะเห็นเลยว่าเขาอะเน้นความเรียบง่ายเนี่ยแผงประตูที่เมื่อกี้บอกอะที่ว่าจะขึ้นเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืมอย่างที่บอกมันเป็นลายแบบจุดๆอะแล้วแบบเวลา ambient light มันส่องมามันจะเห็นแบบสวยดีอะ
อ่าเป็นจุดๆ ตอนลองขับจริงๆอ่ะมีปัญหาว่าไอตัวทางด้านขวา
ที่รองแขน
ที่รองแขนด้านขวากับไอตัวที่รองแขนด้านซ้ายมันไม่ถึงอ่ะหรือเป็นเพราะว่าเอเชียมั้งหรือว่าเป็นคนแขนสั้นอ่ะคือจะรู้สึกว่าเวลาเราขับอ่ะอยากจะแบบมีท่าวางส่วนตัวนะรู้สึกว่าเอ้ยมันมันหาองศาไม่ถูก
รองแขนด้านซ้าย บาง เออบางคนเขาขับรถก็แบบการวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะเนาะ
อ่าอ่าอ่าใช่อันนี้เลยส่วนตัวรู้สึกนิดนึงถ้าไอ้พนักพิงด้านซ้ายมันเลื่อนมาด้านหน้าได้เนี่ยอันนี้น่าจะดีขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเลื่อนไม่ได้มัน
เออ อืมอืม มัน fix ไปเลย
มัน fix เลยมัน fix เลยอ่าโอเคถ้าพูดถึงเรื่องว่าหน้าจอหน้าปัดโอ้สวย
fix ไปเลย สวยใช่ไหม
สวย
พวงมาลัยก็สวยนะมึง
ฟอนต์เฟิร์นอะไรเงี้ยเนี่ยพวงมาลัยดูดีมากนะฮะ
มึงแดดเป็นไงเปิดดิมีไฟอ่ะมีไฟ
ปึ๊บ อ่ามีไฟสวยงามนี่หนีบเนิบบัตรได้
ใช่
วัสดุก็
แข็งแข็งนะ
ไม่ไม่กองแก๊งนะใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวม่าน
ปึ๊บ
Panoramic Sunroof
อ่า
ตอนนี้เราเปิดม่านอยู่เดี๋ยวปิดม่านให้ดูนะปึ๊บ
มัน
ฮันแน่
มันเป็นการลูดเอา
เป็นการ touch มันเป็นเซ็นเซอร์ touch ทั้งหมดเลยใช
อ่ามึงชอบรูดปะ
่ไม่มีปุ่มคีย์เอ่อ รูดม่าน
ม่านที่มึงเวลาเวลามึงเข้าบ่อยๆอ่ะ
ม่านรูด ทางไหนครับเนี่ย
จกสวยเห็นหน้ามึงอยู่ตรงนี้
นี่กระจกมองหลัง frameless นะครับโอ้โหนี่คือพรีเมียมงานดี
เป็น คือแผงแอร์โคตรสวยเลยดูดิ
อืม
เนี่ย
Feel อย่างดีอ่ะไอตัวหมุนน่ะ
เออ มันไม่ก๊องแก๊งอ่ะมันแน่นมันแน่นอ่ะ
ไม่กองแก๊งเลย
ตรงนี้ก็แน่นเนี่ยเนี่ยแน่นหมดเลยเนี่ย แผงแอร์คือชอบ ชอบมาก สวยงาม แล้วก็จอก็เหมือนกับเอา iPad อันเล็กมาแปะ การปรับแอร์ อ่ะ สมมติถ้าเป็นคนขับปรับปุ๊บ อ่ะ กดเข้ามา ปรับได้ง่ายนะ ไม่ได้ยาก ไม่ต้องเข้าไปในหลายอันแบบต้องมากดนู่นกดนี่ก็กดอุณหภูมิ
อืม
แต่เขามีผลวิจัยมา จออย่างเงี้ย มันปรับอะไรต่างๆนานาได้ช้ากว่า ได้ช้ากว่าที่แบบเป็นอนาล็อกอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันก็เนาะ มันคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็ต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็คือเข้าใจได้กับปรับแอร์ซ้ายขวาแยกได้ หรือจะให้ sync ซ้ายขวาก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรข้างในก็เล่นได้มีทุกอย่าง
Apple CarPlay Apple CarPlay
Apple CarPlay เขามีให้ใช้ตัว Google Assist Google Map ได้ฟรีสี่ปี
อืมอืม
หลังจากที่เราออกรถเขาจะฟรีให้เราสี่ปี แต่สมมติถ้าพวกนี้มันหมดแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องตกใจ เราก็ไม่ต้องห่วง เราก็ใช้ต่อเสียบสาย Apple CarPlay ใช้ได้เลย Google Map ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม
อืมถ้าสี่ปีแรกนะไม่มี Apple CarPlay หมายถึงว่าไม่เป็นไรเลยนะเพราะว่ามันมี
อืม
map ในตัวเองซึ่งแบบว่ามันมันใช้ได้ดีมากๆอยู่แล้วอะ
มันใช้ได้เลย มันก็คือเอา Google Map มาใช้ด้วยแหละ แล้ว Map จะโชว์สองที่คือหน้าจอตรงนี้กับตัวจอผู้ขับขี่
ใช่ซึ่งดีมาก
ใช่ บอกเลยว่าแจ๋ว
เวลานำทางเนี่ยนี่อ่ะมี map ในนี้เลยอ่ะ
ภาษาไทยเนี่ยนะครับ พูดมันเล่นไปนะ
เออ
ถึงตัวรถจะไม่มีภาษาไทยแต่ map ก็เป็นภาษาไทย ไปลองขับกันดีกว่า อยากให้เพื่อนๆรู้แล้วแบบ feeling ของการขับอะไรเป็นยังไง โอเค ไปกัน คันนี้เนี่ย ค่าตัวเขาจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท ใช่ไหม
ใช่
มีแถม wall box ให้ มีแถมตัวซิมชาร์จที่มันเล่นตัว Google Assist กับ Google Map ได้ สี่ ปี ประกันเรื่องของแบตเตอรี่ แปด ปี แปด ปี แปด ปี แล้วก็รับประกันตัวรถในห้าปี สำหรับคันนี้เนี่ยชาร์จศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ราวๆสี่สิบ นาที
อืม
ถ้าชาร์จเต็มร้อยก็ชั่วโมงกว่าๆเนาะคันนี้รองรับไฟสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ก็ได้เยอะนะแต่ประเทศไทยเรามันมันยังอยู่ประมาณแปดสิบ
เยอะ ยังไม่ถึง
เจ็ดสิบ ปลายๆแปดสิบ ต้นๆอะไรเงี้ยมันยังไม่ถึงแต่บาง station อาจจะถึงก็ได้อันนี้ไม่มั่นใจต้องไปลองไปลองชาร์จกันดูแล้วมาแชร์กันดีกว่าว่าแบบเฮ้ยใครเคยชาร์จแล้วเขาปล่อยไฟมาได้สุดกี่กิโลวัตต์ส่วนถ้าเราไปชาร์จไฟบ้านถ้าเป็นตัวบล็อกที่เขามีมาให้ที่เขาแถมมาให้อย่างเงี้ยมันจะชาร์จเต็มประมาณสัก
อืม
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็เต็มละ
อืม
ก็ถือว่าแป๊บเดียวนะชาร์จแบบ
คืนนึงอ่ะอะ
อ่ะคืนนึงตื่นเช้ามาก็เต็มร้อยแล้วอ่ะนั่งผู้ขับขี่เป็นไงครับ
ครับ เอ้ยนั่งสบายรู้สึกว่า position อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยโอเคเลยแต่ว่าถ้าจะมีอย่างเดียวคือเพราะว่าตัวพนักพิงด้านขวากับด้านซ้ายอ่ะรู้สึกว่ามันอ่ะไม่ได้ยื่นออกมามากพอหาท่าแบบ
ที่ฉันใช่ที่มันเหมาะ
ใช่ใช่แบบเฮ้ยมีพิงข้างอะไรข้างอ่ะทางซ้ายก็สั้นไปเลื่อนออกมาไม่ได้ถ้าเลื่อนออกมาได้นี่ก็จะ
ได้
perfect เลยเนี่ยก็เลื่อนไม่ได้ทางขวาก็รู้สึกว่าแบบมันไกลกับพวงมาลัยเกินไปจนทำให้เราไม่สามารถแบบเหมือนพักศอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือไม่ได้เลย
คันนี้ให้แรงม้ามาอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้าแรงบิด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร โคตรแรง โคตรแรง
แรงมากไม่เกรงใจยี่ห้ออื่นเลยอะ Volvo อะ
ใช่ใช่เป็นรถที่แบบแรงแรงแบบแรงเกินอ่ะเอาเรื่องของการขับขี่กันท็อปขับมาเมื่อวาน
อืม
กับวันนี้เป็นไง
เก็บเสียงค่อนข้างดีเลย
อืมเก็บเสียง
ตั้งแต่ปิดประตูปึ๊กรู้เลยว่า
มันปิดเนียนมาก
เออ ใช่ใช่คือแต่ในช่วงความเร็วสูงยังไม่ได้ลองขนาดนั้น
ปุ๊บ
แต่ว่าในช่วงความเร็วประมาณ
อ่า
แปดสิบ หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย เก็บเสียงคือดีมาก
อืม
อ่า ตัวช่วงล่างไม่ได้นุ่มขนาดนั้นแหละ
มันมีความเป็นสปอร์ตอยู่ รอยต่อถนนนี้ก็ก็สัมผัสได้นะว่าแบบมันแบบ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเออพวงมาลัยเป็นไง
อืม มันโอเคนะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้คมที่สุดขนาดนั้น
อืม เออ ใช่ลองขับนะแบบเป็นลงเป็นเลนอย่างเงี้ย มันยังไม่คม
อืมอืม
ระยะมันยังมีอยู่ ซึ่งต่อให้ปรับเป็นแบบแข็งแล้วนะ
เป็น firm ละอ่า
เป็นแบบ firm แล้วมันก็ยังไม่คมมาก ระบบช่วยเหลือความปลอดภัย บอกเลยมีครบเลยนะ
ครบมาก
เตือนออกนอกเลน เบรกข้างหน้า เบรกข้างหลัง เตือนกันชนข้างหน้า Pilot Assist ก็มี
อ่า ของ Volvo เหมือนไม่ไม่มันไม่ได้มีเซ็นเซอร์บีบนะ เหมือนเราต้องขยับนิดนึงอ่ะ
เออ เอาเหรอต้องแบบ
ขยับพวงมาลัย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะ
ลองแล้วบีบบีบแน่นมากไม่รู้สึกเลย แต่ว่าเหมือนกับพอขยับนิดนึงอ่ะ
อ๋อ
เหมือนรู้ว่ามีแรงต้านอ่ะ อ๋อ มันจะรู้แหละเราเราจะ
คือ คือบีบไปปุ๊บมันก็ยังเตือนอยู่
เตือน
อ่ะ ถัดมาเรื่องของ Driving Assist เปิดปิดตรงไหน กดมุมขวาล่างที่เป็นรูปฟันเฟือง แล้วก็เข้าคำว่า Driving
อ่า
มันจะขึ้นมาเลยเป็น Drive Mode เรื่องของรถ อ่า Off Road Mode Steering Assist Keep Lane Aid Road Side Information Ready to Drive One Pedal Steering Feel มีให้เราเปิดปิดทั้งหมดเลย
อืม
ตรงนี้ซึ่งเราอยากปิดอะไรเราก็มาปิดตรงนี้เราอยากเปิดอะไรเราก็เปิดตรงนี้อย่างที่ท็อปลองใช้ดูก็คือตามคันหน้าอ่ะลองใช้แล้วเป็นยังไงท็อป
คือลองใช้แล้วอ่ะ จริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ แต่ว่ามันกับมันจะใช้กับพวกต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
ขับทางตรงตามรถข้างหน้า
อ๋อ
ไม่ได้แบบโค้งกลับรถอะไรอย่างนั้นอ่ะ เออ อันเนี้ยทำงานได้ดีเลย พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อ Volvo XC40 Pure Electric ของทุกคนได้นะครับ
ใช่
ถ้าคลิปเรามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะติชมหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้กันนะก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาอ่านแล้วก็เอ้ยอยากอยากรู้ตรงนี้อยากความรู้เพิ่มเติมตรงนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มมองหารถไฟฟ้าแล้ว
อืมอืมอืม
มันเริ่มมีบทบาทเข้ามาในตลาดโลกตลาดประเทศไทยเรามากขึ้น station charge ก็มีเยอะมากขึ้น ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมติชมเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะแนะนำอะไรเนี่ยใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเราก็จะเอามาปรับเรื่อยๆ แบบอยากทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ขอขอบคุณ Volvo Thailand นะครับที่ให้เรารีวิวรถคันนี้มา
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe อะไรให้เราให้พวกเราด้วย คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ